สวัสดีครับ TKD2751 ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการที่จะ นำเอาแหนแดงเนี่ยนะครับ มาเป็นอาหารสัตว์ โดยเฉพาะเป็น อาหารไก่นะครับ ผมจะใช้ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นการผสมเพื่อที่จะทำเป็นอาหารไก่นะครับ เป็นสูตรอาหารไก่นะครับ ก็จะมีวิธีการทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ทุกท่านนะครับในการ ที่จะใช้แหนแดงที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะ นำมาเป็นอาหารไก่นะครับ เป็นอาหารสัตว์ชนิดไหนก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราเอาแหนแดงไปให้ พวกไก่กินเฉยๆอย่างนี้นะครับ บางทีเขาก็ไม่กินนะฮะ เพราะว่า มันอาจจะไม่มีรสชาติที่เขาถูกใจ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เป็นการเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสารอาหารให้กับ อาหารที่เราจะเอาไปให้ไก่ กินนะครับ ก็หนึ่งนะครับเราก็จะเป็นการลดต้นทุนในการซื้อ หัวอาหารไก่นะครับ แล้วก็ เป็นการประหยัดต้นทุน แล้วก็เป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับ ไก่ของเรานะครับ มีสุขภาพมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับในวันนี้ในคลิปนี้ก็คือจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะมี แหนแดงนะครับที่เราได้ทำการเลี้ยงเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นหัวอาหารไก่นะครับ ก็ ท่านไหนที่จะเอาไปทำเนี่ย จะซื้อหัวอาหารอะไรมาก็ได้นะครับ ถ้าเราเลี้ยง เป็นหัวอาหารหมูหัวอาหารวัวหัวอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นไก่ไข่ไก่ เนื้ออะไรก็ตามนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับที่เราจะเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวอาหารไก่นะครับ จะเป็นไก่เล็กนะครับ เม็ดเล็กนะละเอียดนะครับ แหนแดงเนี่ยผมก็ จะเก็บมาแล้วนะครับ เก็บมาจากบ่อที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะวิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะมาทำกันเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับแหนแดงเนี่ยผมไม่มีอัตราส่วนให้ ตายตัวนะครับแหนแดง เราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คลิปนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำ ให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนผสมเนี่ย ตามแต่เราเลยนะครับ เราจะผสมมากผสมน้อยนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณเท่านี้ให้ดูก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เติม หัวอาหารของเราที่มีอยู่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ คือการเติมเนี่ย นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เราอยากให้หัวอาหารเข้มข้นเราก็เติมเยอะ นะครับ เราอยากให้ หัวอาหารแบบ น้อยๆเพื่อเป็นการประหยัดเนี่ยเพื่อให้แหนแดงของเรามีรสชาติที่ไก่ชอบมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ใส่น้อยๆอันนี้ในคลิปผมจะใส่น้อยๆให้ดูนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำลงไป ค่อยๆหยอดนะครับ แล้วก็ ใช้มือขยำขยำ ให้ เข้ากัน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำเพราะว่า แหนแดงที่เราตักมาจากบ่อเนี่ย มันมีน้ำอยู่แล้วครับ แหนแดงคุณสมบัติของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ที่เขาอมน้ำ เนี่ยนะครับ คือเขาเก็บกักน้ำได้ 300% จากน้ำหนักตัวของเขานะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าแหนแดงขีดนึงเนี่ย ก็ เก็บ สามารถที่จะเก็บน้ำไว้ในใบได้ 300% จากน้ำหนักตัวนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลทางวิชาการที่เขายืนยันมาแล้ว เราก็ขยำไปแบบนี้นะครับ ดูมัน หัวอาหารมันน้อยๆเราก็เติมเข้าไปอีกนะครับ เติมเข้าไป คือเราลองทำดูก่อนนะครับว่าเราใส่น้อยๆไปเนี่ยไก่มันกินไหมมันอะไรไหมนะฮะบางที เขาอาจจะไม่ชอบรสจืดเหมือนเรานะครับ เรากินข้าวเราก็ ชอบรสชาติที่แตกต่างกันนะครับ บางที ให้ แหนแดงไปเพียวๆเนี่ยเขาไม่กินนะครับเราก็ต้องใช้วิธีการนี้นะครับก็สลับกันไปก็ได้ให้แหนแดง เพียวๆไป2วัน3วันแล้วก็มาผสมหัวอาหาร นะครับอีกวันหนึ่งเพื่อ ทำให้เขาเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่เราที่เราจะวางแผนเอานะครับว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ ก็ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับไก่เรากิน แหนแดงอยู่แล้วหรือว่าแหนแดงเราโตทันเลี้ยงเนี่ย เราก็จะ ประหยัดค่าหัวอาหารนะครับแล้วก็ทำให้ไก่ของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแหนแดงเนี่ย นะครับ มีส่วน ประกอบเป็นโปรตีนอยู่ 30% นะครับ แล้วก็ไนโตรเจนเนี่ย เป็นส่วนประกอบอยู่ถึง 7% นะครับสำหรับการเอาไปทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับสารอาหารนะครับ แหนแดงเนี่ย คุณสมบัติครบถ้วน ที่จะใช้ในการเลี้ยงสัตว์ เห็นบางท่านเนี่ยเขาเอาไปผสมหญ้าก็มีนะครับแหนแดง เอาไปผสมหญ้าให้กับ วัวควายเรากิน เพื่อที่จะเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะฮะ เนี่ยเอาประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปปั้นเป็นก้อนเป็นอะไรนะครับเราก็ จัดการเอาไป ให้ไก่นะครับไป ให้ไก่กินได้เลย อีกสูตรหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็คือ เราใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าใครทำเป็นนะครับเดี๋ยวผมว่างๆผมจะทำคลิปไว้ในช่องด้วยนะครับ ใน playlist การเกษตรนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้สอนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่นะฮะ เราสามารถที่จะผสมลงไป ในนี้ได้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้สุขภาพของไก่ของเราเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนอกจากใช้กับพืชแล้วก็ใช้กับสัตว์ก็ได้นะครับ คือถ้าเรา ให้เอาไปผสมน้ำให้ไก่กินให้สัตว์กินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของ ระบบขับถ่ายนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดให้ไก่กินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้สุขภาพของไก่ดีขึ้น จุลินทรีย์ในไก่หรือว่าเชื้อโรคในไก่เนี่ยเจ้า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับมันก็จะไปช่วย ในเรื่องของการกำจัดแล้วก็ เขาบอกว่าทำให้ไข่เนี่ย มี ใบใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้เป็นเกษตรกรที่เขาแนะนำมานะครับว่าเขาเคยใช้มาแล้วนะครับ เราก็ผสมเข้าไปนะฮะ ผสมไป ไม่ต้องมากนะครับ นิดๆนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับเทลงไปเลยครับแล้วก็ ทำการคน ทำการขยำให้เข้ากัน นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับสูตรนี้ ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าใครที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่แล้วเนี่ย ก็ ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ดูเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์อยู่นะครับลองเอาไปทำตามดูนะครับเราจะได้ประหยัด ค่าหัวอาหารไก่นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับ ไก่ของเราด้วยนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับง่ายๆนะฮะ แล้วก็ ใครที่เข้าไปดูในช่องนะครับ ผมก็จะทำเป็น playlist เอาไว้นะครับ เป็นสายต่างๆนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องแบบว่า อะไรที่เป็นความรู้ก็ผมก็จะทำคลิปมานำเสนอทุกท่านนะครับ ให้รับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ TKD2751 นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับความรู้อะไร เราเข้าไปดูในช่องนะครับ แล้วก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ